พี่น้องจ๋า พามาเบิ่งเห็ด พี่น้อง อันนี้คือเห็ด เห็ดหยังพี่น้องฮู้บ่ เห็ดตีนแฮดหรือว่าเห็ดตีนแรดบ้านเฮาเอิ้นเนาะบ้านภาษาไทยเอิ้นอิหยัง ตีนแรดแม่นบ่พี่น้องยายอ้วนไปพ้ออยู่ข้างบ้าน เกิดขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องกินได้เด้อค่ะพี่น้อง ยายอ้วนไปพ้องามๆพี่น้องยายอ้วนจะเฮ็ด ย่างแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง งามๆดอกใหญ่ๆพี่น้องเนี่ย จานหนึ่งบักใหญ่เลยค่ะ เราก็มาปาดขาปาดหยังออกก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ปาดขาปาดหยังแต่งออกล้างน้ำออกดีๆพี่น้อง ล้างน้ำออกดีๆแล้วเราก็ไปลวกน้ำร้อนก่อนพี่น้องจ๋าลวกให้เห็ดสุกก่อน ให้เห็ดสุกประมาณหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ให้เห็ดสุกประมาณหนึ่งแล้วเราก็ค่อย เอาขึ้นมา เฮ็ด มาเสียบไม้ไปย่างพี่น้อง มาเสียบไม้ไปย่างเนาะพี่น้องจ๋านี่ เห็ดจะดอกประมาณนี้เนาะพี่น้องเราก็เอาใส่ มันเกิดอยู่ในป่าหญ้าพี่น้องจ๋า เรามาตัดแต่งเหง้ามันออกก่อน ขูดดินขูดหยังออกจากขามันก่อนเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ จะประมาณนี้ดอกหนึ่งพี่น้องเราก็ใส่ แช่น้ำใส่กะละมังแช่น้ำไว้ พี่น้องงามบ่พี่น้องว่างามบ่ นี่ค่ะ ปาดขาแต่งขาออกดีๆก่อนเนาะพี่น้อง แต่งขาออกดีๆแล้วเอาหญ้าเอาหยังอยู่นำดอกเพิ่นออกก่อน จุ่มน้ำลงไปพี่น้อง แช่น้ำไว้ ให้ดินออก ปาดขาไปเรื่อยๆ โอ้โหดอกนี้ใหญ่มาก ดอกนี้ใหญ่มากพี่น้อง ปาดแต่งขาออกเนาะพี่น้องจ๋า เอาเชื้อเห็ดจั่งซี้เราเอาไปหว่านไว้ ก็เกิดคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายอ้วนสิลองเอาไปฝัง ข้างบ้านไว้เบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะปีหน้ามันจะเกิดบ่ แต่คันมีเชื้อหมายถึงว่าเชื้อจั่งซี้แหม พี่น้อง เอาไปฝังเบิ่งเนาะเดี๋ยวยายอ้วนสิเอาไปฝังเบิ่งเก็บเชื้อมันไว้ก่อน เก็บเชื้อมันไว้ก่อนพี่น้อง ใส่จานไว้เอาเชื้อมันใส่จานไว้ เอาไปจุ่มน้ำล้าง แค่นี้ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเพราะมันดอกใหญ่ แต่งขาแต่งหยังออกก่อน เกิดอยู่ข้างบ้านมันอยู่เกิดอยู่กอหญ้าพี่น้อง นี่ก็มีแต่ใบหญ้ามันติดมากับดอกมัน จักว่าเกิดแต่ยามใดพี่น้องจนว่าบาน ใส่น้ำจุ่มไว้ เกิดยามใดบุพี่น้องจนบาน <laughs> นี่ยายอ้วนสิเอาเชื้อมันไปฝังไว้ ให้มันเกิดปีหน้า จุ่มน้ำไว้ มาเด้อมาล้างเห็ดนำกันเด้อ มาล้างเห็ดนำกันเด้อจ้ะ เห็ดตีนแรด หรือว่าเห็ดตีนแฮดบ้านเฮา เดี๋ยวล้างแล้วยายอ้วนจะเอาไปนำไปลวกค่ะพี่น้องนำไปลวก นี่จ้ะ ลวกน้ำร้อนมาแล้วพี่น้อง ลวกน้ำร้อนมาแล้วหลายๆก็ยุบลงเหลือแค่นี้เนาะค่ะเห็ดของเรา เราก็จะมาทำการ ซอยแล้วก็เสียบไม้นี่ไม้เสียบ เตรียมเสียบไม้เนาะค่ะ เอาไปย่างอีกเทื่อนึงเด้อค่ะนี่ ต้องเอาไปย่างอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องค่ะ แล้วยายอ้วนจะเฮ็ดให้เบิ่งก่อน เนาะค่ะเนาะ มันยังร้อนอยู่เด้พี่น้องมันยังร้อนอยู่ แนวกินยากบ่พี่น้องว่า <laughs> เห็ดเนาะค่ะ เห็ดอาหารประเภทเห็ดพี่น้องจ๋า อาหารประเภทเห็ด ผ่าเครื่องออก ดอกใหญ่โพด เกะกะ เสียบเข้าไปเลยไม้นี่สองดอก สองดอกกัว นี่ค่ะเสียบมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปย่าง เสียบไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เสียบไปเรื่อยๆ โอ๊ย หลุดไม้หลุดมือ อันนี้ขามันใหญ่เราก็ปาดเครื่องออกไป ปาดเครื่องออกไปพี่น้อง เดี๋ยวก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะค่ะ เฮ็ดน้ำจิ้มจิ้ม อันนี้ดอกใหญ่ปาดหลาย ชิ้น เสียบไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นมืออาชีพปานใดเด้อค่ะ แต่แม่ค้าเฮ็ดเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขายนะ เขาเฮ็ดสวยๆจ้ะพี่น้องเขาเฮ็ด เขาย่างขายเขาเฮ็ดงามๆพี่น้องจ้ะ แต่ยายอ้วนก็บ่แม่นมืออาชีพเนาะ พี่น้องก็เลยเฮ็ดบ่งามปานใด เนี่ยพี่น้องจะเป็นประมาณนี้ล่ะเสียบไว้ เสียบเรียงไว้ ไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่ เสียบแล้วแล้วก็จะเอาไปย่างเด้อพี่น้องจ๋า เสียบแล้วแล้วค่ะ เนี่ยแต่ละไม้ สอง สาม สี่ ห้าได้ห้าไม้ ได้ห้าไม้แล้วค่ะพี่น้องห้าไม้แล้วเราจะไปย่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมตัวไปย่างเลย แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มพร้อมจ้า มาแล้วจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่เห็นบ่ ย่างเห็ดของเฮาสุกแล้ว พี่น้องเอาไปย่าง แต่ว่าตอนย่างบ่ได้เฮ็ดให้เห็นเนาะพี่น้องจ้าสุกเลยเด้ สุกแล้วพร้อมกินพี่น้องพร้อมกินแล้วเนาะค่ะ ย่างเห็ดตีนแรดหรือว่าเห็ดตีนแฮดบ้านเฮาเอิ้นเนาะพี่น้อง บ่เอาไหม้แห้งพี่น้องเพราะว่าเฮาลวกแล้วเด้เฮาลวกสุกแล้วเด้นี่พี่น้องเฮาจั่งค่อยเอาไปย่าง นี่มีน้ำจิ้มด้วยพี่น้องค่ะ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มมัน ซีอิ๊วขาวพี่น้องซีอิ๊วขาวใส่บักนาวใส่ผงนัวลงไปเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยน้ำจิ้มของเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องน่ากินบ่คะ ย่างเห็ด ย่างเห็ด ตีนแฮดหรือว่าเห็ดตีนแรด เห็ดตีนแฮดหรือเห็ดตีนแรดเนาะพี่น้องค่ะจากคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาชม เห็ดย่างเห็ดเนาะค่ะพี่น้องขั้นตอนการย่างเห็ด ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ ทุกการรับชมค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า